สวัสดีครับพี่น้อยเมื่อกี้เห็นอะไรพูดกับน้องเรื่องราคาอะไรพี่
ก็ รู้ว่าราคาวิ่งกลับเร็ว
อื
นะเอาตามตรงเลย
ม ครับ
มวยมันเบียดไปเบียดเนี่ยแย่งจังหวะกันอยู่แต่ราคามันไปน้ำเงินเร็วมาก
ครับ ครับ เกินความจริงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เลยมันก็เลยแบบผิดแผนเอาตรงคือผิดแผน
น้องเล็กเรามองเหมือนพี่น้อยพูดไหม
ก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันก็คือเราก็ชกตามเกม
ก็เต็มที่แล้วครับผม
ยกสุดท้ายก็พยายามเร่งนะพยายามเดิน
ครับครับผม
เป็นไงบ้างครับพอฟอร์มวันนี้
ก็รู้สึกผิดหวังนิดนึงครับพี่ครับ
มันอืดไปมันคัดมันขัดมันช้ามันอะไรไหมครับ
ไม่ครับแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันพี่
มันวันนี้เราคิดว่าที่เราแพ้น้องเขานี่ตรงไหนครับน้อง
น่า ลูกนายครับ
วงในใช่ไหม วงในรุ่งกิจเป็นไงบ้างครับน้อง
ก็แข่งครับผม
แข่งเนาะ
ครับผม
โอ้ก็แม่เสียดายเนาะกำลังลุ้นรางวัลยอดมวยวันนี้
ใช่ครับ
เหมือนดับฝันไหมแบบนี้
<laughs> ครับผม
<laughs> มีอะไรจะพูดกับแฟนมวยครับวันนี้
ก็ฝากขอโทษแฟนมวยที่ติดตามครับ ก็จะ พัฒนาตัวเองต่อไปครับผมก็ขอโทษด้วยครับไฟนี้ครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับน้องสู้ๆครับผม
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับผมครับ
ทักษิณเล็กเดียน muaythai ครับวัน ไม่
บังได้เห็นหน้าบังด้วยครับ
มึงหนุ่ยกำลังพูดอะไรกับรุ่งกิจอยู่เมื่อกี้นี้ครับ
ก็ ไฟนี้ดองเน้นวิ่งเยอะ จริงๆแล้วมวยเราวางแผนมาเน้นวิ่งวิ่งเยอะๆอย่าให้กำลังขาอ่อนเพราะเขามีลูกปัดขาไปเลย ขาเราแข็งเราก็ไม่ล้ม
ครับครับ
เนี่ยคือแค่นี้เอง
แก้เกมมาตั้งแต่บ้านเลยแล้วก็ทำได้
ครับก็คือ วิ่งทำได้ อาศัยวิ่งให้ขามันแข็งแรง
ครับผม ครับลุงกิต
ครับผม
เป็นไงบ้างน้อง
ไปก็
ต้นดูเหมือนจะอึดอัดนะ
ใช่ครับ
อึดอัดไหม
อื่นนิดนึงครับถ้าไปเล่นจังหวะเขาวันนี้น่าจะแพ้เขาครับ
เพราะว่าเขาเร็วกว่าใช่ไหม
ใช่ครับก็เลยเดินเดินอัดอย่างเดียว
จังหวะไหนที่ทำให้เราคิดว่าเฮ้ยต้องเดินแล้วไปเล่นจังหวะไม่ได้แล้วไปยกสาม
ไปยกสามครับ ใช่ครับ
เพราะอะไรครับทำให้เรารู้คิดแบบนั้น
พอเข้าวงในเขาจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่
รับรู้ได้ใช่ไหมจังหวะล็อกกับจังหวะอะไร
จับได้ จับเขาแล้วเขาจะไม่เขาอ่อนอ่อนข้างในครับ ก็
ไม่แข่งสู้อะไรประมาณนี้
ใช่ครับก็ยกสี่ก็เดินอัดเดินอัดนั่นนะ
พอไปยกสามทำให้รู้เลยยกหน้านี่ต้องเดินอัดเลยใช่ไหมแล้วยกสี่ก็ทำได้
ใช่ครับเดินอัด ครับก็ยกเขาก็ยอมเอง
น้ำหนักนี้เป็นไงบ้างครับน้อง
ก็โอเคครับก็ ถ้าต่ำได้ก็คือไม่เกินไม่ต่ำกว่า135ครับ
ก็ไฟหน้า
ครับ
ถ้าจะลดลงมาก็ไม่เกิน135 และสูงสุดเหรอครับ
ไม่เกิน สูงสุดก็138 39
138 39
ขอแค่38พอ
38ครับ
38ใช่ไหมล่าสุดแพ้ซุปเปอร์เล็กมาวันนั้นดูเหมือนสภาพร่างกายอาจจะไม่ 100% ไฟนี้ก็ถือว่าเรียกความมั่นใจแล้ว
ครับ แต่งเมียด้วยแต่งเมียด้วย
แต่งเมียด้วยไฟที่แล้วใช่ อยากจะขอ
อันนี้ก็ได้ของขวัญให้ลูกครับลูก3 เดือน
เป็นขวัญให้ลูก3 เดือนน้องอะไรครับ
น้องบาซินครับ
น้องบาซินยินดีด้วยครับกับของขวัญรับขวัญลูกสาวนะพูด
ลูกบ่าวลูกบ่าว
ลูกบ่าวขอไปลูกบ่าวพูดถึงซุปเปอร์เล็กหน่อยดีกว่าเราแพ้มาที่สงขลาวันนั้น
ก็
อยาก
ก็เต็มก็
มีโอกาสไหมมีโอกาสไหมเราคิดว่า
ถ้าหมายว่าโอกาสก็อีกสักไฟก็ได้ครับก็จะเตรียมตัวให้ดีวันนี้หน่อยครับ
นับ ไฟที่แล้วเราแพ้เขาเพราะอะไร
เพราะ ไป
การเตรียมตัว
ลนไป มั่วใส่กับพี่เขา
แล้วถ้าเจอกันถ้าเสี่ยโบ๊ทขึ้นป้ายให้เจอกันรอบสองนี่เราจะวางแผนไง
ก็ จะซ้อมให้หนักกว่านี้ครับก็ถ้าหนักแล้วก็ต้องหนักกว่าเดิมครับ
ตอนนี้พร้อมยังครับไฟหน้าขึ้นได้เลยไหม
ก็แล้วแต่เสียเบิร์ดเขาแล้วแต่น้ำมิตรเขา
ครับแต่ว่า
เจอใครก็ไม่เกี่ยงครับ
แต่ก็อยากจะแก้มือเหมือนกันด้วย
ได้ครับ
โอเคครับน้องสุดท้ายพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับ
ก็ฝาก FC ทุกคนครับวันนี้ก็จะทำให้เต็มที่แล้วไฟหน้าทำให้เต็มที่วันนี้ครับก็ขอบคุณ
ครับ
FC ลุงกิตก็ FC ค่ายมวยโยธารักษ์ทุกคนครับวันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับก็ไฟหน้าจะเตรียมตัวให้ดีวันนี้ครับ
ครับผม
ก็คอยติดตามเชียร์กันเลยครับ
ยินดีด้วยครับผมอ้าว ทานอยู่ปะนี่คุณพ่อของลุงกิจกำลังแกะผ้าพันมือให้เป็นไงปะแหมยิ้มคลุมกิ่มเลยลูกบ่าวชนะสวยงามเลยปะ เป็นไงครับพูดอะไรกับลูกชายหน่อย
ไม่ได้
ไฟแหวกก็คือได้ท่าน
ยังไม่เป็น
<laughs> ได้ปะตามสบายเลย
ครับ
ยังไงนะปะว่าไงต่อ <laughs> เขินครับผมโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ